ครับสวัสดีครับกรงหกช่องนะครับเรียบร้อยนะครับกรงหกช่องลิ้นชักมีตะแกรงนะครับก็พร้อม ลิ้นชักนะครับสามารถชักออกมาใส่กระดาษใส่อะไรได้เลยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ก็จะมีตะแกรงให้นะครับตัวนี้ ตะแกรงนะครับทั้งหมด หกช่องนะครับ ส่งงานครับส่งงาน นะครับใครที่สนใจก็สั่งได้นะครับ สั่งทำได้ ใช้เวลาหนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ งานประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับงานก็จะเก็บขอบเดินไม้ประกบทั้งหมดนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ทนทานนะครับพวกนี้มุ้งพวกนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับใช้งานตะปูนะครับใช้ ตะปูทั้งหมดนะครับก็จะ สามารถซ่อมแซมเปลี่ยนอุปกรณ์มือจับต่างๆนะครับกลอนนะครับพวกนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงพื้นข้างฝานะครับเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับตัวนี้จะทนชื้นแฉะได้ดีนะครับทนละอองฝนได้ดีนะครับอยู่กันใช้งานนานครับผมใช้มาเจ็ดปีแล้ว <laughs> ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็พวกงานไม้อัดนี่จะเป็นไม้ อิตาลีไส้ไม้นะครับเป็นงานไส้ไม้สี่มิลนะครับพวกนี้จะ ทนกว่า เอ็ม ดี เอฟ นะครับถ้า เอ็ม ดี เอฟ โดนน้ำจะยุ่ยนะครับการใช้งานก็คือแนะนำว่าให้ตัดฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นเท่านี้นะครับวางซ้อนไปสักทีนึงแล้วก็ปูกระดาษหนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับพอถึงเวลาเราเลี้ยงลูกไก่บนนี้เนี่ยพอขี้ร่วงลงไปแล้วก็ม้วนกระดาษหนังสือพิมพ์เก็บได้เลยนะครับแล้วก็น้ำท่านะครับพยายามวางให้อยู่ด้านกลางๆนะครับจะได้ไก่จะได้กินได้จากหลายๆมุมนะครับ โอเคถ้าไม่ไก่เล็กแรกเกิดเลยก็ปูกระดาษหนังสือพิมพ์บนนี้ไปก่อนเลยได้ครับสักสามสี่วันเขาเริ่มแข็งเริ่มเดินขึ้นเรื่อยๆแล้วค่อยๆ เอากระดาษหนังสือพิมพ์ออกแล้วให้เขาอยู่กับแกรงก็ได้นะครับด้านหน้านี่จะทาชแลกให้นะครับทาน้ำยารักษาเนื้อไม้ให้นะครับด้านในไม่ได้ทานะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็เลิกขี้ไก่แล้ว <laughs> กรงไก่นะครับ ก็ต้องมีขี้ไก่เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็โอเคนะครับงานเรียบร้อยดี นะครับพร้อมส่งนะครับถ้าสนใจก็โทรสั่งได้นะครับที่ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับฟาร์มไก่แจ้นะครับจะทำสองช่องสี่ช่องช่องเดียวทำได้หมดนะครับราคาสนนราคาค่างวดก็โทรมาคุยกันครับสวัสดีครับ